เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมเลียบจาก piggyblack นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' กันนะฮะ แล้วก็โหมดเฮ้ย mod พูดผิด mod ที่จะมาเล่นกันวันนี้นะครับ ก็คือ The Tricky Mod นะฮะ เป็น Beat Street นะครับ Remix นะครับ อ่า คือ เนี่ยฮะ โดย Spooky Pump นะครับอ้าวโหนะฮะ อันนี้เขาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่นรกนะ Tricky เนี่ย นายบอกว่าโหดแล้วใช่ไหมอืม ผมเนี่ยทำให้มันโหดขึ้นอีก ทำไมล่ะ ก็ผมอยากจะทำอย่างนั้นนะ เอาได้สิครับจัดมา อ่าโอเคมา เจอกันนะครับ ในโหมด hard ไปเลยนะ ผมว่าผมผมน่าจะเล่นได้นะครับ อ่าโหมด hard อันนี้ที่มันขึ้นคำว่า flip นะครับ เพราะว่าผมเผลอไปลง mod B-side ทับไปนะ <laughs> ผมลองลองลองไปมั่วฮะ มันก็เลยแบบทับกันแบบนี้เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค ไป ลุยกัน เฮ้ย มันเปลี่ยนสีที่หนึ่งในเนวาดา ฮะ สีเปลี่ยนปะเนี่ย ทิกกี้ เอ้ยโอ้โห ตัวเราถึงกับเหงื่อตก เหงื่อตกเลย มา
Three, two, one, go!
ลุย ไหน ขอดูหน่อยสิ ทำไมมันดูเดือดขึ้นไงก็ไม่รู้อะ ผมว่ามันเดือดขึ้นแน่เลยอะ พอไหมคุณผู้ชม โอ้ โอ้ โอ้โห จริงปะเนี่ย โอ้โห พระเจ้า โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห โอ้โห มาเลย โอ้โห โอ้ย หนักจริง อ่ะ โอ้โห นี่ยังเพลงแรกอ่ะ อ่ะ มาเลย โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย แย่ละ โอ้ เอ้ย ได้อยู่ ผมดันกลับไปได้ฮะ เมื่อกี้ผม ไม่ได้ไม่ได้ดูตัวซ้าย เกือบไป อ้าว โอ้โห ได้พักมือ โอ้โห บอกเลยนะ อือหือ โหดจริงเลยจริง โอเค นายก็โหดขึ้นอะนะ แต่ไม่เท่ามิกุหรอกนะ อุ้ย ดูดิ โอ้โห คุณผู้ชม โอ้โห ตาเขาเป็นอะไรอะรอบนี้เรืองแสง ได้ได้ได้มามามา อ๋อ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่นะ โอ้โหกดรัวโคตร แต่ถ้ารัวด้วยความเร็วเท่านี้ มันจะพอดีกับนิ้วนางของผมเลย เรากดสองตัวได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห ไม่จริง นายคิดจะ ต่อกรกับผมละ โอ้โห อือโอ้โหเดือดเดือดจริงเดือดโคตร อ่ะอืม โอ้ผมหายเฮ้ยผมเดี๋ยวนะ โอ้โหเกือบลืมหายใจ พระเจ้า โอ้โหเดือดขึ้นอีก ใจเย็นๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อ๋อ ไม่นะ โอ้ย จะทันไหมเนี่ย ทันสิครับ ต้องทันฮะ ผมไหว โอ้โหลูกไฟสีฟ้า โอ้โห ยังไปต่อได้นะ ยังไหวฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้โห อือหือโอ้โหเมื่อกี้ผมผมหลุดจริงๆมันมันยากมากครับท่านเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ยโอ้เป็นลูกไฟ เดี๋ยว พักหายใจแป๊บนึง โอ้ เฮ้ยได้อยู่ โอ้ยโอ้โหนิ้วนางผม หลุด โอ้โห ต้องไหว โอ้โหพลาดไป พลาดไปอย่างเยอะโอ้ยปวดตาเลย มันเร็วขึ้นอีกฮะผมว่าผมว่ามันเร็วขึ้นมากเลยฮะ เหมือนเดิมนะใช่ไหมฉากนี้โอ้โห นายเนี่ยไม่ฆ่าตัวตลกสินะ เหมือนเดิมเลยแต่ตัวตลกเนี่ยจะจัดการนาย โอ้โห เข็ดคอ เข็ดคอเลยวะ To be continue โอ้ ใจเย็นโอ้วากด้วยวากปิดท้าย โอ้เครื่องช็อตโอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Backstreet นะฮะโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม พอดีติดติดเกมมอนฮันนะช่วงนี้ <laughs> บ๊ายบายครับผม